ทริปนี้พาคุณผู้ชมมาเดินชมงานมอเตอร์โชว์นะครับ และก็มาสะดุดตาอยู่ที่บูธของ เอ็ม เอช ซี ที่นำรถบัสขนาดเล็กเนี่ยมาโชว์ความอลังการ ภายในรถเนี่ยตกแต่งเป็นรถบ้านแบบใช้งานได้หลายรูปแบบ แต่น่าเสียดายนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งมีคนเนี่ยเดินเข้าชมภายในงานเยอะมากๆ จึงทำให้มีรายละเอียดไม่มากนัก เพราะว่าการถ่ายทำนี้ค่อนข้างที่จะลำบาก แต่โชคดีนะครับวันนี้น้องออมมาเล่ารายละเอียดของรถให้ฟัง เรามาฟังรายละเอียดกับน้องออมกันดีกว่าครับ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ วันนี้นะคะเรามานำเสนอรถมินิบัสค่ะ เรามา modify ข้างในค่ะ ให้เป็นแบบมอเตอร์โฮมค่ะ ภายในรถนะคะก็จะมีเบาะที่นั่ง วี ไอ พี สองที่นั่ง แล้วก็ด้านหลังของตัวรถอะค่ะจะมีห้องประชุมสามารถปรับเป็นที่นอนได้ ภายในรถก็จะมีมินิบาร์แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ส่วนตัวห้องน้ำนี้สามารถอาบน้ำได้แล้วก็ถ่ายหนักเบาได้ค่ะ
จดทะเบียนเป็นอะไรครับ
รถคันนี้จดทะเบียนเป็นรถโดยสารเฉพาะกิจป้ายทะเบียนขาวฟ้าค่ะ จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้น
อือฮึ
ฟังก์ชันข้างในก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเช่นที่หนูบอกไปตั้งแต่แรกว่ารถคันนี้ค่ะ จะมีที่นั่งเบาะที่นั่ง วี ไอ พี สองที่นั่ง เบาะตัวเนี้ยค่ะ ก็สามารถปรับเอนได้คล้ายๆแบบบน Business Class ค่ะ ก็มีที่นวดด้วย
อืม อือฮึ
ส่วนตัวด้านหลังอะค่ะ จะมีห้องประชุม ห้องประชุมตัวนี้สามารถนั่งได้หกคน แล้วเสร็จแล้วพอสมมติว่าระหว่างเดินทางรู้สึกเหนื่อยก็สามารถปรับเป็นที่นอนได้ค่ะ
ครับ อือฮึ
ภายในรถก็จะมีแอร์บ้านสองตัวค่ะ เป็นแอร์บ้านของ
อือฮึ
Domestic ค่ะแอร์ที่สำหรับใช้บนรถบ้านโดยเฉพาะนะคะ
อืม อือฮึ
ส่วนตัวนี้ก็คือพิเศษก็คือจะมีเราเตอร์ Wi-Fi ด้วยค่ะ ไว้เล่น Wi-Fi บนรถ สามารถดู Netflix หรือว่าดู YouTube หรือว่าจะนั่งทำงานบนรถประชุมงานกับลูกค้าก็ได้ค่ะ
อือฮึระบบไฟของรถคันนี้ฮะเราใช้แบตลิเธียมหรือเปล่าฮะ
อ่าคันนี้จะไม่ใช่ลิเธียมค่ะ อันนี้จะเป็นแบตกึ่งค่ะ อันนี้จะอยู่ที่รถคันนี้ค่ะจะใส่แบตอยู่ที่ สองร้อย แอมป์สองลูกก็ สี่ร้อย แอมป์สามารถเปิดแอร์ได้หนึ่งตัว แล้วก็ใช้แสงสว่างภายในรถได้ค่ะ ในขณะที่ไม่ได้เสียบไฟนะคะ
อืมเป็น ฮะระบบไฟของที่เนี่ยเอ่อมีโซลาร์เซลล์ไหม
อ่าที่นี่ไม่ได้มีโซลาร์เซลล์ค่ะเป็นระบบไฟแบบจากแบตเตอรี่สำรองกับเสียบไฟบ้านอย่างเดียวค่ะ
ครับ อือฮึ
เนื่องด้วยว่าด้วยแผงโซลาร์เซลล์บนรถอะค่ะ ด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดอะค่ะ บางทีมันอาจจะเก็บไฟได้จริงค่ะ แต่ลูกค้าอาจจะเปิดได้แค่แสงสว่างภายในรถ อาจจะไม่ได้ใช้งานได้เต็มรูปแบบถึงขั้นแบบว่าต้องการเปิดแอร์ได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าใช้ไปมันก็เหมือนเราชาร์จแบตใช่ไหมคะเล่นไปชาร์จไปมันก็ไม่เต็มสักทีอะค่ะ
อืมฮึ อืม ครับ แล้วรถคันนี้คนขับอะนะครับต้องใช้ใบขับขี่อะไรขับครับ
คันนี้ต้องใช้ใบขับขี่ประเภทที่สองค่ะ
ประเภทที่สอง
ใช่ค่ะ
อือฮึอืม
ส่วนรถคันนี้นะคะในห้องน้ำอะค่ะคันนี้จะเก็บได้อยู่ที่
อือฮึ ครับ
หกสิบ ลิตรค่ะน้ำดีหกสิบ
อือฮึ
น้ำเสีย สี่สิบ ส่วนตัวชักโครกอะค่ะ จะมีกล่องเก็บสิ่งปฏิกูล เก็บได้ เจ็ด ลิตรค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ได้แบบเป็น flat flat นะคะ เป็นแบบเป็นแบบ
ครับ
grey tank อะค่ะ ลูกค้าต้องเอาไป drain ทิ้งในห้องน้ำค่ะ
อ๋อ
คือระบบสากลจริงๆแล้วค่ะ ของตัวมอเตอร์โฮมมันจะมี เออระบบห้องน้ำทั้งหมด สอง ระบบเป็นแฟตกับเป็น
ครับ
grey grey tank อะค่ะ
อือฮึ ครับ
ถ้าแบบแฟตอะค่ะ ลูกค้าใช้ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าใช้ภายในคนในบ้าน แต่คนไทยอะค่ะ
อือฮึ
ติดใช้ทิชชู่ถูกต้องไหมคะ
อืมอืมใช่ครับ
บางทีอะเราอาจจะเผลอทิ้งทิชชู่ลงไปใน
อือฮึ
ถังในในชักโครกอะค่ะแล้วแบบตัวมอเตอร์มันทำงาน
ครับ ครับ
แล้วพอมันไปปั่นปุ๊บแบบมันค้าง อันเนี้ยค่ะ มันก็จะเสีย
อือฮึ
แล้วก็เนื่องด้วยว่าประเทศไทยยังไม่มีพื้นที่รองรับสำหรับการ
ครับ ครับ
parking
อือฮึ
ที่จะไปปล่อยน้ำเสียตามพื้นถนนอย่างเงี้ยได้อะค่ะ
ครับครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ grey tank อะค่ะ อันนั้นคือแบบว่าลูกค้าสามารถเข้าห้องน้ำพอมันเต็มแล้วลูกค้าสามารถยกแล้วก็ไปทิ้งในห้องน้ำได้
อือฮึ
อันนี้มันจะใช้งานสะดวกกว่า แล้วก็ส่วนมากในในต่างประเทศก็จะใช้ระบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ ส่วนตัวไม้ภายในรถอะค่ะ เราผลิตจากไม้ non formalin high มันจะไม่แสบตา
อือฮึ
แล้วก็ไม่มีกลิ่นค่ะ ไม่บวมน้ำแล้วก็ไม่ลามไฟค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนมากภายในรถอะค่ะ ตัว part ของมอของรถ motorhome อะค่ะ จะนำเข้าจากประเทศเยอรมันแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อืม
เพราะว่าทางบริษัทเราค่ะ เป็นบริษัทผลิตรถ motorhome ส่งออกไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เดือนละ สามสิบ คันค่ะ
อื
ค่ะเทียบเท่าง่ายๆว่างานทุกชิ้นที่เราผลิตออกมาก็คือคุณภาพส่งออก
ม อือหือ
ค่ะ
บริษัท เอ็ม เอ็ม ซี เนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อบริษัท เอ็ม เอช ซี อยู่ที่ใช่ค่ะ
เอ็ม เอช ซี
อยู่ที่ชลบุรีค่ะ เกาะจันทร์ชลบุรี
อืม เกาะจันทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะชลบุรีค่ะ
อือฮึอือฮึ
เป็นโรงงานผลิตเราจะไม่มีโชว์รูมเพราะว่ารถหนึ่งคันนะคะเราจะผลิตเป็น make order by order ค่ะ อย่างเช่นตัวมินิบัสอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถ customize ภายในบางส่วนได้
อือฮึ
ก็จุดประสงค์ของเราในการผลิตรถอะค่ะทำไมถึงต้องเป็น
ครับ
make order by order เพื่อที่จะให้ตรงจุดวัตถุประสงค์การใช้งานของคุณลูกค้าได้มากที่สุด
อือฮึ
แบบภายในอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีโทนสีไม้ สีเมลามีนให้ลูกค้าเลือก
ครับ
เบาะลูกค้าบางคนอาจจะไม่ได้ชอบเบาะผ้า อาจจะชอบเบาะหนัง
ครับ
อย่างนี้ลูกค้าก็สามารถเป็น
อือฮึ
option เสริมเลือกได้ค่ะ
อืม
เราอาจก่อนเริ่มผลิตงานแต่ละครั้งอะค่ะ ก่อนลูกค้าจ่ายตังค์ทางหนูเนี่ย
ครับ
ลูกค้าสามารถมาคุยรายละเอียดก่อนได้ว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้าง หรือต้องการลดอะไรบ้าง
อืม
ต้องการเพิ่มตรงไหนบ้างเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วระหว่างการผลิตลูกค้าก็สามารถขอเข้ามาดูงานได้
อือฮึ
แล้วถึงวันส่งมอบลูกค้าก็จะจ่ายอีกส่วนหนึ่งให้หนูค่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่าคุณจะได้รถในแบบที่คุณฝันไว้ประมาณนี้
อืม อือฮึ อือฮึ
ถ้าอันไหนทำได้เราก็จะยินดีที่จะดัดแปลงให้ แต่ถ้าวันไหนทำไม่ได้เราก็จะบอกว่าเหตุผลหนึ่งสองสามว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้ไม่ได้
ครับ
แล้วเราก็จะหาในส่วนที่ใกล้เคียงมากที่สุดที่ลูกค้าต้องการให้ได้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
หนูบอกตามตรงว่าลิเธียมลิเธียมแท้ที่นำเข้าจากเยอรมันนะคะ
อือฮึอือฮึ
มันตกเกือบเป็นหลักแสน
อือฮึ
คือหนึ่งเราสามารถใส่ให้ลูกค้าได้ไหมเราใส่ให้ได้ค่ะแต่ในวันแรกที่คุณลูกค้าจ่ายเงินเรามา
ครับ ครับ ครับ
คุณลูกค้าจ่ายเราเป็นก้อนใหญ่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
พอถึงวันหนึ่งที่ลูกค้าต้อง maintenance นะคะ
อือฮึ
วันนั้นลูกค้าต้องจ่ายเป็นก้อนย่อยปุ๊บพอมันเป็นหลักแสนลูกค้าก็จะตกใจ
อือฮึ
อันเนี้ยในเคสเนี่ยคือไม่ใช่แบบพูดขึ้นมาเองหรือนึกขึ้นมาเองนะคะคือเราอ่ะเคยทำให้ลูกค้าจริง
ครับ
ๆ แล้วมันเกิดขึ้นจริง
อือฮึ
ๆแล้วเสร็จลูกค้าก็บอกว่าไหนๆมันก็ใช้ได้เหมือนกันกลับไปใช้แบตเจลแบบเดิม
อือฮึ
หรือแบตที่เราใส่บนเรือยอชต์อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วแบตตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ยใช้ได้นานถึงขนาดไหนครับ
อ่ารถคันนี้ใช้งานได้ หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นอยู่กับการใช้ระบบไฟฟ้าภายในรถค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าลูกค้าจะเปิดแอร์ยังไงใช้ระบบไฟยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ ก็ต้องไปชาร์จไฟสองร้อยยี่สิบใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะถ้าสมมติว่าเอาง่ายๆค่ะ
อือฮึ
ก่อนคุณลูกค้าเดินทางหนึ่งวัน คุณลูกค้าสามารถเสียบไฟบ้านไว้ได้หนึ่งคืน
ครับ ครับ
แล้วลูกค้าก็ใช้งานได้ค่ะ
ครับ
เวลารถวิ่งมันก็จะ recharge เข้าไปในแบตเตอรี่สำรองเรื่อยๆค่ะ
ชาร์จรถยนต์ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเหมือนเวลารถวิ่งมันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห อืมอืมอืม อืมก็ชาร์จสองอย่าง
อ่าใช่
สรุปแล้วก็คือชาร์จสองระบบ
ใช่ค่ะลูกค้าสามารถเสียบไฟไฟบ้านไว้ก่อนก็ได้แบบเหมือนลูกค้ากังวลลูกค้าก็เสียบไฟบ้านชาร์จให้เต็ม
ครับผม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าตัวรถเราค่ะมีสวิตช์ตัดแบต
อือฮึ ครับครับ
พอลูกค้าไม่ได้ใช้งาน ลูกค้าก็สับสวิตช์ตัดแบตลงทุกอย่างภายในงานมันในรถก็จะหยุดใช้งาน
อืมอืม อืมฮึ
ค่ะ
อืมฮึ
อย่างตัวรถอะค่ะของหนูผลิตรถขายในไทยตอนนี้มีสองมีสามรุ่น
ครับ ครับ
มีที่หนูผลิตให้กับบริษัทเบนซ์ทองหล่อด้วยก็จะเป็นมินิบัสฮีโน่แล้วก็มีเบนซ์สปรินเตอร์อันเนี้ยค่ะ
อือฮึ
ตัวรถอะค่ะ จะเข้ากับศูนย์บริการทั่วประเทศไทยได้เลยค่ะ
อื
แล้วก็จะหนูว่าผลิตรถอีกคันหนึ่งชื่อรถอัลฟาเอาโตโยต้ารีโวล็อกโคสี่ประตูมาผลิตอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถเอาเข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทยได้เหมือนกัน
ม อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าถ้าตัวบ้านมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ลูกค้าสามารถเอาเข้ามาที่โรงงานเราได้ เรามี part อะไหล่ให้ลูกค้าเปลี่ยนค่ะ
อืม
หรือว่า in case ว่ามันไม่ได้เป็นหนักถึงขั้นแบบว่าต้องวิ่งมามาทำที่โรงงานคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเราได้
ครับ
เรามีทีมช่าง เพื่อจะวิ่งไปแก้ไขหน้างานให้คุณลูกค้าค่ะ
อืม
เรามีทีม service ให้ลูกค้า หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่าลูกค้าไม่แน่ใจในระบบลูกค้าก็สามารถโทรหาเราได้ค่ะ
ครับ อือฮึอือฮึ แล้วเวลาคนที่เขาออกรถคันนี้ไปอ่ะมีรับประกันอะไรบ้างครับนอกจากประประกันภัยที่ที่ซื้อกับบริษัทรถยนต์แล้วเขาคุ้มครองภายในหรือเปล่าครับ
อ่าตัวประกันตัวเนี้ยค่ะ เราทำกับวิริยะประกันภัยค่ะ อันเนี้ยจะคุ้มครองภายในตัวรถแล้วก็ตัวบ้านด้วยค่ะ
อือฮึ
ส่วนตัวของทางบริษัทแล้วเราจะประกันตัวรถให้อยู่แล้วหนึ่งปีค่ะ
อืม อือฮึ
หลังจากหนึ่งปีเนี่ยถ้าอุปกรณ์ภายในรถเสียจากคุณภาพสินค้าไม่ดี
อืม
ทางเราจะเปลี่ยนให้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดจากการใช้งานของคุณลูกค้า
อืม
คุณลูกค้าต้องเสียตังค์ให้เรา
ครับ อือฮึ
แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าหลังจากหนึ่งปีไปแล้วเราจะหายไป เราก็ยังดูแลลูกค้าอยู่เหมือนเดิม
อือฮึ
แค่ลูกค้ามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อมาหาเราได้ค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไหล่ทุกชิ้นที่อยู่ภายในรถเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็มีทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
มีค่ะ หนูมีทุกอย่าง หนูเป็น partner กับบริษัทที่จำหน่าย part อะไหล่ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป แล้วก็
อืม
มี partner อยู่ที่บริษัทญี่ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ เป็น partner กัน
ครับ ครับ
ซึ่งในบริษัทหนูอะค่ะ มี part อะไหล่ของรถบ้านอยู่แล้ว แล้วหนูก็สามารถ
ครับ
ถ้าลูกค้าต้องการ แล้วหนูไม่มีของ หนูสามารถสั่งนำเข้ามาได้ตลอดเวลาค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าของในในรถอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสำหรับใช้ motorhome อยู่แล้ว หนูนำเข้าเกือบแทบทุกชิ้นค่ะ
อือฮึ อืมครับแล้วที่น้องออมบอกว่ารถทุกคันต้อง pre-order ก่อนก็ถึงสั่งทำเป็นคันต่อคันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ lead time ในการทำเนี่ย คันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ถ้าอย่างมินิบัสใช่ไหมคะจะอยู่ที่
ครับผม
สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว
อืม
Toyota Revo Local อยู่ที่ หกสิบ วันค่ะ
คือคันแดงที่จอดอยู่นั่นใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นจะอยู่ที่
อือฮึ
หกสิบ วันถ้าเป็นตัวนู้นจะเปิดขาย
อือฮึ
เปิดขายเลยอะเดือนพฤศจิกาค่ะ
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นมินิบัสคือหนูมีจำหน่ายอยู่แล้ว
อืม
ก็คือ
อืม
lead time ส่วนมากอะค่ะ มันจะขึ้นอยู่กับหัวรถ ตัวรถอะค่ะว่าหนูจะได้รับรถจากทางศูนย์อะเร็วแค่ไหน
ครับ อือฮึ อือฮึ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอถึงวันเซ็นสัญญาปุ๊บ หนูอาจจะมีไทม์ไลน์ให้ลูกค้าเลยค่ะ ว่าภายใน สี่สิบห้า วัน วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สาม วันที่ สี่ ทางบริษัททำอะไรบ้าง หนูมีแจ้งลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
อือฮึ อือฮึอืม
ลูกค้าสามารถขอดูรูปหรือเข้ามาชมชมรถของตัวเองได้ระหว่างงานผลิตค่ะ
ครับ น้องออมครับแล้วรถคันนี้น่ะน้ำหนักมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าคันนี้อยู่ที่ สี่พัน กิโลค่ะ หรือว่า สี่ ตันค่ะ
อืมหมายถึงยังไม่ได้โหลดของใส่ใช่ไหมอย่างพวกกระทะหม้ออะไรพวกนี้มันก็จะเป็นน้ำหนักใช่ไหม
อ่า ใช่ มันเป็นน้ำหนักยิบย่อยค่ะ แต่น้ำหนักโดยรวมของทั้งคันที่รวมเฟอร์นิเจอร์แล้วอะค่ะ
อืม
อยู่ที่ สี่พัน
อืมครับแล้วมีคำถามหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะถามมากเขาฝากมาถามเขาบอกว่ารถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า ถ้าเป็นมินิบัสอะค่ะ จะยังไม่รับจัดไฟแนนซ์ค่ะ
ครับ
จะเป็นสดจ่าย
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะแต่ถ้าเป็นืตัวอัลฟาจะมีจัดไฟแนนซ์ค่ะ
อ ม
ถ้าเป็นตัวกระบะจะมีไฟแนนซ์ค่ะ
อ๋อ อือฮึ ก็คือจ่ายก่อนนะ
ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ค่ะแล้วอีก
ครับ
ห้าสิบ ก็วันที่รับรถมาจ่ายหนูอีก
ครับ
ห้าสิบค่ะ
อืมเอาล่ะถ้าอย่างนั้นพี่ถามเลยรถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
รถคันนี้อยู่ที่ สี่ล้าน สี่ล้านสองค่ะ
สี่ล้านสอง
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือวันที่ทำสัญญานี้จ่ายก่อนสองล้าน
สองล้าน สองล้านหนึ่งใช่ค่ะ
สองล้านหนึ่งนะฮะอือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นจ่ายอีก สองล้านหนึ่ง
อือฮึ
หรือว่าลูกค้าต้องการปรับเปลี่ยนภายใน
ครับ
อันเนี้ยค่ะ in case ว่าเรามาคุยกันถูกต้องไหมคะ
ครับ
แล้วก็ customize แล้ว ราคามันอาจจะเพิ่มก็ได้ หรือว่าลดจากนี้ก็ได้เพราะว่าเรา
อืม อือฮึ
เพราะว่าในงานอ่ะมีเหมือนกันค่ะ พี่ไม่อยากได้เบาะไฟฟ้า แต่พี่แค่อยากได้เบาะที่มันนั่งสบายแบบนี้แต่ว่า
โอ้ อือฮึ อือฮึ
ไม่ต้องการเป็นระบบไฟฟ้าน้องทำได้ไหม
ครับ
หนูทำได้
ครับ อือฮึ
ราคามันก็จะ drop ลงไปอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม ไอ้เบาะเบาะพวกเนี้ยเราเราสามารถทำความสะอาดยังไงได้ฮะเนี่ย
คันนี้อันนี้เหรอคะเอาผ้าชุบน้ำเช็ดได้เลยค่ะ
ครับ
เพราะอันนี้เป็นเบาะหนังค่ะ
อืม
ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนัง หรือว่าลูกค้าสามารถเลือกเป็นเบาะผ้าก็ได้ค่ะ
อืม อืมเป็นกำมะหยี่อะไรพวกนี้ก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ค่ะหนูมีหนูมีแคตตาล็อกให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ ว่าลูกค้าชอบโทนไหน บางคนอาจจะไม่ได้ชอบโทนเข้ม บางคนอาจจะชอบโทนสว่างอย่างนี้ลูกค้าก็สามารถ
อืม
customize ได้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยปรับเป็นที่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตรงนี้สามารถปรับเป็นที่นอนได้ค่ะ
อือฮึ
มันก็จะนอนได้สองถึงสามท่านค่ะ
อ๋อนอนนอนลักษณะยาวๆนี้เลยใช่ไหมอือฮึอือฮึ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเกิดลูกค้าจะสั่งตอนเนี้ยมีคิวไหม
ตอนนี้มีมีคิวไหมมีคิวค่ะสามารถสั่งได้ใช่
มีคิวอยู่ใช่ไหม ก็ต้องยืดเวลาออกไปใช่ไหม
ใช่ค่ะก็วางวันนี้นับไปเลยค่ะอีกสองเดือนประมาณสองเดือนลูกค้าก็รับรถได้ค่ะ
อืม ครับ อืม
ใช่ค่ะ
โอเค นะ ฝากถึงชาว camper ดีกว่าคนที่อยากจะ เอ่อ
มีรถบ้าน
มีรถบ้านสักคันหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยสามารถใช้ในธุรกิจอะไรได้บ้างนอกจากการ camping แล้ว
อ่าได้ค่ะสำหรับตัวรถมอเตอร์โฮมที่บริษัทหนูผลิตนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือสำหรับคนสาย camping อยู่แล้วค่ะใครที่ชอบไปเที่ยวกันเที่ยวในป่าหรือเที่ยวตามทะเล
ครับ
อันนี้ก็เที่ยวได้ค่ะหรือเหมาะกับนักธุรกิจที่ชอบเดินที่เป็นนักเดินทางด้วย
ครับ
บางคนอาจจะชอบนั่งเครื่องแต่บางคนอาจจะไม่ชอบนั่งเครื่องแต่ต้องเดินทางไกลตัวนี้ก็จะเป็นรถอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวตอบโจทย์ให้กับลูกค้าในกลุ่มนั้นค่ะ
อือฮึ ครับ อืม
อย่างเช่นแบบว่าพี่อาจจะมีรถอ่าอย่างรถเอาพาดอย่างนี้หรือรถตู้ใช่ไหมคะมีเบาะที่นั่ง
ครับ
วี ไอ พี แต่พี่ก็อาจจะแบบวิ่งทางระยะไกลอาจจะไม่มีห้องน้ำอย่างเงี้ยตัวนี้มันก็สามารถตอบโจทย์ได้
อือฮึ อือฮึ
ด้วยที่ตัวนี้หนูบอกตั้งแต่แรกว่ามันมี Wi-Fi
ครับ
ลูกค้าสามารถทำงานได้ด้วยค่ะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดทุกที่
ครับ
work from home อยู่แล้วค่ะสมมติว่ามีอีเมลเด้งมาหรือต้องประชุมกับลูกค้าด่วนอันนี้ลูกค้าก็สามารถคุยงานกับลูกค้าในรถได้ค่ะ
ครับ ครับ อื
หรือว่าลูกค้าที่มี
ม
campsite งานตามที่ต่างๆที่มันต้องกางแจ้งตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เหมือนกันสามารถนั่งทำงานในรถ
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สามารถเสียบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ลูกค้าก็อยู่ในรถมีแอร์
อือฮึ
เย็นสบายให้นั่งทำงานค่ะแล้วก็สามารถดูงานด้านนอกได้เช่นกันค่ะ
อือฮึ อืม อืมก็คือประโยชน์มันไม่ได้ใช้เฉพาะ camper อย่างเดียวไม่ใช่ camping อย่างเดียว
ใช่ ใช่ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณลูกค้าในแต่ละกลุ่มไป
นะพวก อือฮึ
อย่างเช่นเมื่อก่อนทางบริษัทก็มีผลิตรถมอเตอร์โฮมเหมือนกัน
ครับครับ
ในรุ่นก่อนก็มีพวกพี่ดาราใช้เยอะแบบพี่แพนเค้กพี่จักรจันทร์อาชาคิด
อือฮึ อือฮึ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ใช้กันเขาก็ใช้ไปออกกองถ้าเป็นดาราก็จะใช้ไปออกกองเพราะว่าเขาทำงานในป่าใช่ไหมคะ
อือฮึ ครับครับ
เพิ่มความสบายให้เขาอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของลูกค้าค่ะ
อือฮึ อืม เครื่องเป็นเครื่องอะไรฮะดีเซลหรือเปล่า
เครื่องตัวนี้เป็นดีเซลค่ะเครื่อง
ครับ
สี่พัน ซีซี ร้อยสาม ร้อยสามสิบหกแรงม้า
อือฮึเขา
หกสูบ
เขาเคยเฉลี่ยไหมว่ากิโลต่อลิตรเนี่ย
สามกิโลลิตรค่ะ
สามกิโลลิตร
ใช่ค่ะแต่ถ้าถามหนูว่ามินิบัส
อืม
ตอนนี้ในไทยมีมินิบัสหลายแบรนด์บ้างแต่ว่าฮีโน่ค่ะคือแบรนด์ที่
ครับ
นิ่มที่สุดเลยที่หนูนั่งมาไม่ต้องเสริมช่วงล่างไม่ต้องอะไรเลยค่ะมันรถคันเนี้ยมันถูกออกแบบจากประเทศญี่ปุ่นมาไม่ได้ผ่านการดัดแปลง
อือฮึอืม อือฮึ
ก็คือนิ่มที่สุดเพราะว่าก่อนหนูทำรถมินิบัสมอเตอร์โฮมอ่ะหนูอะต้องไปนั่ง
ครับ
test รถแต่ละแบรนด์ที่เป็นรถมินิบัส ซึ่งคันเนี้ยนิ่มสุดแล้วก็ไม่ต้องเสริมช่วงล่างอะไรเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึอืม
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับมัน Coaster คล้ายๆกันใช่ไหมสเปคเดียวกันอือฮึ
คล้ายๆกันคล้ายๆกับคอสเตอร์แต่ว่าคันนี้นิ่มแบบพี่จะไม่รู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่บนรถบัสอะค่ะมันจะนั่งเหมือนมันนั่งอยู่บนเอาผาดหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อือฮึ อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณพระ
คนทุกลูกค้าอาจจะคิดว่าหนูแบบว่าหนูโม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็จะบอกว่าหนูอะเป็นผู้ผลิตเพราะฉะนั้นทุกคันที่หนูใช้อะค่ะหนูต้องขึ้นไปนั่งถ้าคันไหนหนูขับได้หนูจะขึ้นไปขับเอง
อืมอืมอืม ครับ อือฮึ อืม อืมอืม
เพราะงั้นถ้าหนูไม่ใช้ด้วยตัวหนูเองอะหนูจะไม่สามารถขายของให้กับลูกค้าได้เต็มปากว่ามันดียังไงข้อดีข้อเสียมันยังไง
อืม
ด้วยความที่หนูเป็นเด็กที่โตกับรถบ้านมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ครับ ครับ
บริษัทหนูป๊าป๊าที่เป็นพ่อบุญธรรมเขาผลิตรถส่งออกหนูก็อยู่กับพ่อพ่อทำงานกับป๊าป๊ามาตั้งแต่พ่อแบบสมัยแบบหนูยังเด็กอยู่เลย
อือฮึ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นหนูอะเชื่อว่าหนูก็มีประสบการณ์กับรถบ้านมาพอสมควรเพราะฉะนั้นหนูก็จะเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่เคยมีอะค่ะมา
ครับ อือฮึ
adapt ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้มันใช้งาน
อือฮึ
ให้เหมาะกับเด็กยุคสมัยนี้ไปเรื่อยๆเหมือนแบบ
อือฮึ
อ่ะอาจจะสิบปีที่แล้วของคุณพ่อมันอาจจะ work ค่ะแต่สิบแต่ณปัจจุบันความที่คุณพ่อเคยเลือกไว้มันอาจจะไม่
อือฮึ อือฮึ
work อ่ะเราก็เป็น
อือฮึ
gen ใหม่เราก็จะมาแบบว่า
อือฮึ
adapt ให้มันเข้ากับคนได้มากขึ้นเข้าถึงคนได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ น้องออมครับแล้วรถคันนี้เวลาต่อภาษีรายปีเนี่ยเราต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
อ่ารถคันนี้นะคะเสียภาษีรายปีอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทค่ะเสียภาษีคล้ายๆรถตู้เพราะว่าที่บอกไปเบื้องต้นว่ารถคันนี้จดทะเบียนเป็นป้ายขาวฟ้ารถเฉพาะกิจเป็นรถโดยสารเฉพาะกิจไม่เกิน
ครับ อือฮึ อืม
สิบสอง ที่นั่งค่ะยังไงหนูนะคะก็ขอฝากบูธของ เอ็ม เอช ซี Thailand ด้วยนะคะลูกค้าสามารถมาดูได้งาน Inter Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง ค่ะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ครับ
สาม เมษายนค่ะ
อือฮึ
หนูอยู่เสาที่ สิบเก้า Challenger หนึ่ง ตรงข้ามกับบูธเอ่อซูบารุแล้วก็ข้างๆกับเบลเล่ค่ะลูกค้าสามารถเข้ามาดูในงานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะคะหรือว่าสามารถติดตามทางเพจ
อือฮึ
Facebook ก็ได้ค่ะเพจ เอ็ม เอช ซี ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม เออ สวัสดีครับขอบคุณครับ